เขากลับมาอีกครั้ง น้องโมเมธนัชชาของพวกเราทำได้แล้วทุกคนไฮพาร์ทบุกไปชนะ เอ ไอ Pepper เก็บ สาม แต้มในลีกเกาหลีใต้ แมตช์นี้น้องโมเมของพวกเราโชว์ฟอร์มเจ๋งฝุดๆ ทั้งรับทั้งตบบุกไปเอาชนะยาสมิน สามต่อหนึ่ง เซตสกอร์ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบเก้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ไฮพาร์ทก็เพิ่มไปอีก สาม คะแนนเป็น ยี่สิบแปด คะแนนนะคะ รั้งอันดับ หก ขณะที่ เอ ไอ พริกไทยมี เจ็ด คะแนนจบบ๊วยของลีก โปรแกรมต่อไปน้องโมเมไฮพาร์ทจะมีคิวไปตบกับ <laughs> พี่ชมพู่พรพันธ์ในวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ห้าโมงเย็นจ้า ดูยาสมินก็บาดเจ็บที่หัวไหล่นะคะ เนี่ยน้องโมเมตกอะบูสบูสบูสเข้าไปที่เมงของผู้เล่นพริกไทยนะ แล้วก็รีบขอโทษขอโพยทันที น่ารักมากๆนะคะ วัฒนธรรมไทยนะ Good job.